ฮึบ เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battlegrounds ครับผม เอาละ ในครั้งนี้มาเป็นกำลังใจไปพร้อมกันนะครับ ว่า เราจะสามารถตะลุยไปได้ขนาดไหนนะครับเสมือนกับว่าคุณกับผมเนี่ยเล่นไปพร้อมกันไปเลย ดีไหมล่ะครับ <laughs> เอาล่ะ เราได้ทำการเจอแมตช์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะมีเผ่าอะไรให้เราเลือกเล่นบ้างนะครับ เราจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเราจะควรหยิบฮีโร่ตัวไหนมาใช้ครับผม โอเค มาดูกัน ไหนดูซิ เกมนี้มีทั้งโจรสลัดเมอร์ล็อกมังกรปีศาจแล้วก็สัตว์นะครับ มีเซริฟผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ reno แจ็คสัน ผมว่า reno แจ็คสันมันก็โอเคนะสำหรับเกมนี้ แต่เซริฟผู้ยิ่งใหญ่ก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าเซริฟนี่ต้องการเงินค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันต้องใช้ถ้าจะใช้3ครั้งคือเราต้องเสียเงินประมาณ9เนี่ยโอ้โห9เลย แต่ว่า reno แจ็คสันเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆหลายๆสายมากกว่า ถ้าเราเจอตัวหลักๆในการเล่นสักตัวหนึ่งนี่คือจบเลย อย่างเช่นเจอคาเลกอสทองจบเลย อีกอย่างเกมนี้นะครับ มีอีกหนึ่งเผ่าที่น่าสนใจที่เราเคยเล่นมาแล้วครับ ถ้าอยากจะไปให้ได้ระดับสูงๆ นั่นคือต้องเล่นกับปีศาจครับ คือมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากกับ reno แจ็คสันนั่นเอง
คราวนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดี
โอเคครับทุกคน เราจะกลับไปใช้กลยุทธ์ที่เราเคยใช้นะครับ นั่นคือเจ้านี่ครับ แต่เกมนี้มันมีเมอร์ล็อกนี่นะสิน่ากลัว แต่ว่าผมหักห้ามตัวเองในเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆเลย
ต่างได้นะ
<laughs> คืออย่างน้อยอ่ะ ถ้าเราทำให้ stat มันสูงนิดนึงนะครับ เราก็สบายครับ มันติด top four แน่ๆอ่ะมันแทบจะการันตีเลยอ่ะ ถ้าเราคิดจะเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นไปด้วยกัน ว่าจะทำได้ตามที่คิดไหม
อย่าบอกใครนะข้า
แรกๆต้องอย่าพึ่งนะ ต้องรอก่อน ยังไง stat เรา 2-6 อ่ะ มันยากมากที่จะแพ้ใครในช่วงต้นเกมด้วย จริงไหม โอเค แต่โดยรวมดาวมันจะน้อย ปีศาจเยอะนะ แต่มันจะเสีย HP เยอะไงถ้าเล่นปีศาจตัวเนี้ย ตอนนี้ผมน่าจะเจ็บ แต่ HP ลดเยอะๆผมก็ไม่ได้ว่านะ ฟีดไปดีกว่า ไม่ มันมีปีศาจระดับที่แบบ2ดาวที่เก่งกว่าตัวอันนี้ที่เห็นอยู่เยอะ ผมหาโอกาสที่จะเจอดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ยังไงก็แพ้ ก็ ยังไง HP มันลดแน่ๆครับ แต่ผมไม่อยากลดให้มันเยอะไปมากกว่านี้ไง เพราะถ้าเราเล่น2ตัวนั้นนะ HP เราเสียไปตั้ง4เลยนะครับ ผมมันเยอะไปนิดนึง ขึ้นอยู่กับการโจมตีครั้งแรกแล้ว ตีซ้ายให้หน่อย นิดนึงนะ โอเค อย่างน้อยก็ยังพอจะลดดาวได้ 1ก็ดีครับ โอเค ตาเนี้ยแหละของจริง มับปีศาจ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
<laughs> ไม่เคยมาให้เราหรอก รีหาดีกว่า รีได้อีกทีนึงนะฮึบ น่าเกลียดจริงเชียว ผมไม่เจอปีศาจครับ เกาหัวก่อนครับขออนุญาตเกา ยังไงระยะยาวเราต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วไง ก็มีไว้ก็ไม่เสียหายครับ แต่เศร้าครับหลังจากที่ปีศาจโผล่มาเยอะแต่พอที่แบบว่าเราแบบเอ้ยจังหวะนี้เราต้องซื้อจริงๆแล้วไม่มีแล้วครับ
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แต่ไม่เป็นไรตาหน้าเราหยิบได้2อย่าง มันต้องช่วยอะไรได้บ้างล่ะ ตีซ้ายสิเยี่ยม เยี่ยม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 พอเขาตีเราเราตีเขาเขาตีเราเสมอ โอเคเสมอผมก็ happy แล้วล่ะ เอาละตอนนี้ต้องมีปีศาจบ้าง
แค่พ่าย
เฮ้ยมันยังไม่มีเลย <laughs> ถามจริง
มันจะทำให้เจ้าแกร่ง
ผมเอาเพิ่มระดับลงเตรียมดีกว่าเอ้ยเพิ่มตัวออกมาดีกว่า เฮ้ยมันหายไปไหนหมดเนี่ย ขออนุญาตรีได้ไหม โอเคในที่สุดเราก็เจอบ้างแล้วนะครับ
ขวางดีๆสู้เสียใจให้ได้
ขายแล้วหยิบมาหลอกตัวนี้มาดีกว่า แต่มันก็แอบรบกวนบอร์ดเนาะ แต่ว่าเราก็ควรมีตัวเสริมขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยครับไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่าเราจะโดนรุมยังไงก็ตายครับ โอ้โหแล้วมันคูณ2เบิ้ลสนุกด้วย พ่นแม่นเหลือเกิน ใส่ให้ถูกตัวดี โอเค ต่อให้เราโดนรุมแต่ถ้าตีดีๆก็เสมอครับผมเยี่ยม อย่างนี้สิยอดเยี่ยม
ยินดีต้อนรับกลับมา
ได้ปีศาจที่ดีมากเลยนะนั่นน่ะ ทำให้ผมไม่อยากอัพดาวเลยอะ ผมรีดีกว่าทุกคนผมรีดีกว่า โอ้โหได้ปีศาจอีกเยี่ยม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  เอาละ เอาตัวไหนก่อน ตัวนี้ก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องเล่นตัวนั้นไงผมเอามาให้มันบัฟกันเองก็ได้ครับอาจจะเสียการบัฟไปนิดนึงแต่อย่างน้อยตัวหน้าสุดผมก็จะแข็งแกร่งมากๆโอเค14 18ผมว่าทีเนี้ยผมน่าจะอยู่ได้ยาวๆแล้วล่ะ น่าจะอัพดาวได้แบบว่าสบายความรู้สึกมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็มีการเตรียมพร้อมปีศาจเอาไว้ด้วย
เคยเจอพวกสมาพันธ์นักสำรวจไหม
มันคุยกับผมแล้ว
นิสัยดีนะหมวกสวยด้วย
จ้ะ เดี๋ยวผมต้องหาตัวที่ทำให้ปีศาจมันโดดเด่นมากกว่านี้นิดนึง อย่างที่บอกแหละครับ การที่เราหยิบเจ้า เล่น reno แล้วก็เอาโทสะมาเป็นตัวปีศาจเนี่ย มันเป็นเหมือนกับเล่นค่อนข้างที่จะปลอดภัยในการที่จะติด top four ผมว่าไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่นะ ถ้าจุดนี้ได้อยู่ ตาหน้าเราก็อัพดาวแล้วก็ลองดู คือมันไม่มีอะไรเป๊ะปะตลอดเวลาครับ เล่นตามความรู้สึกที่เราคิดว่ามันเหมาะสมก็ได้นะ <laughs> บางทีอาจจะดีก็ได้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มา ผมว่ามี 14 18 ผมว่าน่าจะชนะได้อยู่แล้วล่ะนะ โอเค ฮะทำลาย DY Shield ทิ้ง ตานี้นี่ผมต้องขอยอมรับเรื่องหนึ่งนะ ผมขอยอมรับเรื่องการโจมตีครับ ตานี้การโจมตีต่างๆ ค่อนข้างที่จะเข้าทางผมมากๆ ผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยครับ โจมตีให้เราได้เสมอ หรือว่าอะไรแบบนี้ตลอดเวลา ใช้ได้ครับ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
เอาละ และการที่เราเล่นปีศาจ แล้วก็ตาที่แล้วไม่ได้อัพดาว ตานี้เราสามารถอัพดาวแล้วก็รีตัว หาอะไรที่เหมาะสมได้ มีแต่ตัวดีๆนะเนี่ย มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับ ขออนุญาตรีสักทีนะ โอเค ผมต้องเอาเรื่องเงินกลับคืนมานิดนึง แล้วบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ปกติแล้ว ทำไมต้องแยกไว้อย่างนี้ด้วย การเรียงตัวทำไมเรียงแบบนี้ ทำไมเอาเมอร์ล็อกไว้หลัง ผมไม่ได้ติดใจอะไรมากครับ เพราะว่าเมอร์ล็อกเนี่ย เราอย่าไปคิดว่ามันเป็น stat 44 ตามที่เราเห็น ที่มันเป็น 44 เนี่ย เพราะว่ามันมีความเป็นเมอร์ล็อกอยู่ที่บอร์ดของบ๊อบด้วย attack มันเลยบวก แต่การสู้จริงๆอ่ะ มันอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ เราไม่อยากเอาตัวพลังโจมตีต่ำๆขึ้นก่อนนั่นเอง
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
มา ไม่เป็นไร ตาม stat โดยรวมแล้ว เราเหนือกว่า เขาตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ผู้ปลุกปั้นโทสะนี่ stat มันสูงง่ายจริงๆเลย เล่นปีศาจตัวหนึ่งบวก 44 โอ้โห
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ว้าวโอ้ยครั้งนี้ใช้ได้เลย เพราะผมได้ปีศาจด้วย ตัวนี้เลย แล้วก็นกผมเอามาเผื่อไว้แล้วกันนะ เผื่อในระยะยาวในภายหลัง มีโอกาสได้ใช้แน่นอนครับ แล้วก็เจอปีศาจอีกด้วย ขายเจ้านี่ จะขายทำไมนะ เก็บไว้ดีกว่า แล้วเราก็โยนปีศาจลงไป2ตัวผมว่ามันก็สวยดีนะ ผมไม่รู้ว่าเจ้านี่เล่นอะไร เจ้านี่เล่นโจรสลัด เพราะฉะนั้นนะ ผมว่าสลับการโจมตีสักนิดนึง ผมเอาตัวพลังโจมตีสูงๆเอาไว้หน้าไปเลย เพราะว่าถ้าเราเจอโจรสลัดนะครับ เราต้องมีตัวที่ stat สูงนำครับผม โอ้ย ตาหน้าอัพดาวแน่ๆ แล้วเรามีตัวนี้อยู่ โอ้โห ขายได้เงิน ที่ผมยังไม่ใช้ตานี้เพราะว่าผมรอไปใช้อีกตาหนึ่ง น่าจะมีความน่ารักมากกว่า โอเค โอ้ย ผมคิดว่าเขาจะเหนือกว่านี้ไง โอ้โห ตีไม่ค่อยดีด้วยเขา โอเค บัฟเข้าไป โอ้โห อ่ะ ที่เหลือยังไงเขาก็แพ้อยู่ละ 1ดาวผมก็เอา <laughs> ตามใดที่ HP ผมไม่ลดผม happy ครับผม ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ เอานี้แล้วกัน บวก stat ผมว่าก็ไม่ได้แย่ไงครับ อุ้ย 6 ดาวแล้วเหรอ เร็วจัง
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ผมกินตัวไหนดี
เอาทองไปนะ
จ้า ผมกินตัว นี้แล้วกัน ผมอยากได้มาคอนะ ใช้ในตอนหลังครับ ใช้ในตอนท้ายสุดๆเลยจริงๆ เจ้าตัวมาคอเนี้ย ไว้ตอนหลังๆเลยอ่ะ บัฟไปแล้วก็ปล่อย turn ผ่านก็ได้
สุดยอดอำนาจมืด สุดยอด
ผมยังคิดไม่ออกครับว่าจะใช้กับตัวไหนดี เจ้านี่เป็นมังกรใช่ไหม ถ้ามังกรผมเอาเจ้านี่ขึ้นก่อนได้นะ แล้วก็รีบเอาตัวที่ใช้ความสามารถขึ้นก่อนไปเลย ที่เหลือ รอสถานการณ์อยู่ข้างหลังครับผม ผมอาจจะเล่นเป็น demon สาย stat นะ เพราะฉะนั้นอ่ะโซจักเกอร์ก็เลยไม่ใช่ option ที่ผมจะหยิบมา get ไหม โอเคเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาพ่นดีด้วยดิ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็พ่นตัว DY Shield ให้ผมเสร็จไปแล้วไง เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเขาจะสามารถที่จะ เอาชนะชัยชนะมาได้หรือเปล่า เพราะ stat ผมอย่างที่บอกมันก็ไม่ได้น้อยเลยนะ แต่ละตัว ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคชนะใส เหลือรอดตลอดเวลาเลยนะ เจ้าผู้ปลุกปั้นโทสะเนี่ย ชอบเลย
เมื่อกี้สุดยอด
โอ้โหรวมทองได้ด้วย
กดดันต่อไปนะ
เอาสิ ผมหา6ดาวไปเลยแล้วกันนะครับ ขายไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ฟิง ชิง
ลูกค้าข้า
ผมบัฟให้กับตัว77 6ดาว เฮ้ยอย่า <laughs> จะดีหรือเปล่านะ คุณก็รู้อยู่ว่าผมเล็งตัวไหน แหมหยิบมาครึ่งค่อนขนาดนี้ มา จะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะ หรือว่าจะเสี่ยงเสี่ยงเล่นมาคอไปเลย ผมลองเสี่ยงนิดนึงนะ
มีโอกาสก็ยากนัก
วิยะปีศาจก็ยังมี โอเค โอเค โยนเจ้านี่ลงไปเล่นๆดีไหม ดีไม่ดีผมอาจจะเอาปีศาจตัวเนี้ยมาเป็นแค่ เป็นเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวเพิ่ม stat สูงเอาไว้สักตัวหนึ่ง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเล่นสายอื่น ก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะ เพราะฉะนั้น ใส่ท้อนให้มันเล่นๆดีกว่า เล่นๆก็เข้มอยู่นะครับ เล่นอย่างนี้ไปด้วยเลย โอเค ตาหน้าหยิบปีศาจตัวนั้นมา เอาตัวปีศาจ80ไอ้นั้นน่ะ ขายเหรอ ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละเนาะ อย่างน้อยเราต้องมีท้อนสักตัวหนึ่งแหละครับ เราตีเขาก่อนด้วย สวย ใส่ ดี วาย Shield ได้ถูกตัวจริงๆเลยนะ เขาจะบัฟมายังไงก็ช่าง ผมบัฟด้วยแล้วกัน ขอให้แบบว่าพอสู้ได้บ้าง อาจจะไม่ได้ถึงกับชนะใส อยู่ที่จังหวะการเรียงการโจมตีจริงๆอะ แต่ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้ว stat ของเราก็ยังมีมากกว่าเขาอยู่ดี ถ้าเจ้าโกดรินไม่ตายแบบเนี้ย เขาจะเจ็บหนักเพราะว่ามัน 6 ดาวด้วยครับ 12 damage ตาเนี้ย หนักแน่นดีจริงๆ top 5 อยู่ แมวตัวนี้น่าจะแข็งแกร่งมาก ยังดีนะที่เราแบบไม่ค่อยได้เจอแมวตัวนั้นเท่าไหร่ รีเฟรชครับ โอ้ มีความเลือกสายละ เลือกสายแล้ว เหมือนรู้แล้วว่าเราจะไปทางไหน <laughs> กินเลยแล้วกัน มวย stat มา ไม่ต้องให้มันมากไป
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
กำลังคำนวณความเหมาะสมอยู่นะครับ อย่างก่อน ผมต้องการ บารอนอะ บารอนเลยอะ ไม่เจอแน่ๆเลย เศร้าเลยครับ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
คนนี้เล่นอะไรคนนี้เล่นเป็นมังกรไม่มีบารอนอยู่แล้ว เพราะกลัวมันจะช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้หรอก ไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าผมอยากให้ความสามารถ Divine Shield มันถูกใช้ออกไปก่อนไง โอ้โห แต่เขานี่ตี Divine Shield ของแท้ โอ้ ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ทีเนี้ยเขาจะตีตัวไหน ไฮดรา ตีไฮดรา โอ้โห ตีนกทิ้งครับ ร้ายดีจริงๆ ถึงไฮดราผมจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ยังปราบได้2ตัวนะ แล้วก็เปิดแผล Divine Shield ออกมาละ ทีนี้เราค่อยๆถลุงทีละตัวครับ สลับกันตีแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน โอเค ตัวร้ายกาจที่สุดของเขาก็สูญเสียไปละ ขอโทษนะครับ คาเลกอสคุณไม่ได้ออกโผยบินแน่นอน ผมประดิษฐ์ชีพคุณก่อนนะครับ <laughs> โอเค top four เจอแมวแน่เลยตานี้ แมวถ้าเล่นมังกรนะ มันจะเข้มมากเลยครับ มันจะเข้มสุดๆเลยอ่ะ มันจะน่ากลัวมาก ถ้าเขาเล่นนะ ก็ไม่มีอะไรการันตีนะว่าเขาทำหรือเปล่า
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
อ่ะในนกมาคอ โอเค ผมเล่นมาเพื่อเคลียร์พื้นที่ของบอร์ดก่อน แล้วผมก็ทำการ
ฉลาดเลือก
buff ให้เขา
พอใจ
อ่ะผมลองดูก่อนแล้วกันนะว่ามาคอให้อะไร เพราะยังไงเราก็มี space พอที่จะเล่นอยู่แล้ว โอเค มาเกดอน เรามีอยู่2เผ่า สักนิดนึงนะ ชี้ <laughs> ถึงกับชี้เลยนะ สองเผ่าก็สองเผ่าเซ่ไม่กลัวโอ้ยควรกลัวละอ่ะอย่างน้อยก็เป็นทอนอย่างน้อยก็เป็นทอน ผมเล่นเจ้านี้มา buff สักหน่อยไหม ก็ได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ buff ให้กับเอามันกั้มให้กับปีศาจ ตอนนี้ผมน่าจะเจ็บหนัก เพราะว่าเขาน่าจะกลายเป็นเป็นมังกรที่ stat สูงแล้วอาจจะ one shot ตายได้เลยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราติด top four แล้ว happy แล้วครับ โอ้ตัวหน้าเขายังตีไม่ได้แรงเท่าไหร่ เขาพ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเขาพ่นใส่ตัวที่ผมต้องการ เอาล่ะเจอมาคอสายโกรธหน่อย buff ให้2รอบ <laughs> ทีนี้มันกล้ามของผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับอุ้ยตีดีมากเลย โหการโจมตีตานี้นี่คือแบบบอกเลยครับว่าหลายๆอย่างในการโจมตีอะครับมัน perfect จริงๆอะมัน perfect มากๆเลยครับ Combo ปีศาจกับ beast นะครับ ปีศาจ beast ใช้ได้ ดาวแอบเยอะด้วย เมื่อไหร่ผมจะเจอกับแมวครับผมว่าแมวเก่งมากแน่แล้วไม่ต้องเดาเลยนะผมเดาว่าเขาเล่นมังกร เขาเล่น beast ครับ ไม่น่าละไม่ค่อยเจอ <laughs> แป้วเลยแป้วเลย โอเคผมขอสุ่มพลังฮีโร่ใหม่แล้วกันนะครับ จะขายเมอร์ล็อกเพิ่มเมอร์ล็อกแฮะ ผมเอาอันนี้แล้วกันเล่เข้ามา โอเค ไม่ ผมไม่ต้องการพวกนั้นครับผม โอเค buff ให้ไฮดราได้ไหมเยี่ยม buff ให้ไฮดราจริงๆผมรีได้สักครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย ขอแบบว่า ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มาแต่ก็พอคุย อย่างน้อยก็ได้ buff stat สักนิดนึงอะแพ้ชนะผมไม่ได้มายมากแล้วนะเพราะยังไงอย่างที่บอก top 3 มันก็โอเคแล้วไงแต่ก็ไม่อยากให้แมวได้ที่1ขนาดนี้เพราะว่ามันชนะแบบ HP 40 นี่มันโหดมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมอะไรด้วย โอ้ เขามีเอเลสตาแต่ว่าเป็นเอเลสตาที่ ไม่มีทอนครับ พอเป็นเอเลสตาไม่มีทอนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ buff ขึ้นมากลายเป็นนกไม่ตายอะครับ ผมว่าแล้วมันต้องตีตัวที่ผม ไม่แคร์เท่าไหร่ <laughs> น่ารักน่ารัก ใช่ ตีไลท์แฟงให้ตาย ไอ้ตีโกดรินให้ตาย ถูกต้อง เพราะว่าผมจะ buff ให้กับ beast ทุกตัวอีกทีนึง ตอนนี้ก็ไม่กลัวละ โอ้โห ตีไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ นี่เขาก็เลยตายเลย โอเค ทีนี้ไปลุยกับแมวได้ละ ผมไม่เคยเจอเขา ขอเจอสักครั้งนึงหน่อยเถอะ ว่าจะเข้มแข็งขนาดไหนนะ มาคุณแมว ในที่สุดเราก็ได้เจอกันนะครับ
สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
รวมตัวได้เหรอ คุณคิดว่าคุณจะสู้กับผมอย่างนั้นเหรอ ผมละชอบเจ้านี่จริงๆเลย ถึงมันจะแบบว่าไม่ได้ buff ซะสุดนะ แต่แบบเฮ้ยมันก็ได้อยู่ มันเล่น beast ครับ มันเล่น beast พอมันเล่น beast อะผมอยากจะเก็บไอ้เจ้ามังกรตัวนี้เอาไว้เลยอะ มันกลายเป็น minion ผสมไปซะละ นี่แล้วตัวนี้มันมีอะไรนะ ตัวนี้เป็นมังกรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะดีจริงก็คือเลสตาเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็เฉยๆ แต่ว่าเราจะมาหวังสุ่มให้มันเจอก็ ยากอยู่ ผมว่าผมเอามังกรตัวนั้นออกไปจากสายตาก่อนแล้วกัน ไง ไม่ได้ คือผมอะจะไปกึ่งเป็น beast แล้วเนี่ย แต่ว่าผมก็กลัวแมวตัวนี้มีแต่ beast เยอะเลยไง แล้วแบบคนตายเยอะ มันอาจจะผันตัวเองเป็นมังกรนิดนึง ผมว่าถ้ามันเป็นมังกรนะมันจะดีกว่านี้มากเลยอะเพราะว่าเกมนี้มีคนมีคาเลกอสเยอะมาก คาเลกอส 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 คือแบบตรึมเกือบจะทุกคน อ่ะ top 2 อาจจะแพ้ตานี้ก็ได้ไม่เป็นไร มาได้ขนาดนี้ผมว่าดีแล้วแต่อย่างน้อยนะอยากจะสะกิดแมวคนนี้ให้เจ็บสักหน่อยนึงอะ เขาจะมาคงกระพันขนาดนี้ไม่ได้ครับ แล้วเขาเป็นสัตว์อะมันดีวายชิลมันไม่ค่อยมีด้วยไง โอเค เจออย่างนี้ผมค่อนข้าง สบายใจขึ้นนิดนึงนะ มาไปเถอะ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้นี่แอบร้ายกาจอยู่นะ แล้วดูคาเลกอสเขาสิ <laughs> ทุกคนเห็นคาเลกอสเขาใช่ไหม คาเลกอสอะไรนั่นอะ stat เกือบ100อะตีซ้าย เออ สวย อย่างน้อยผมก็ โอเค ไม่เป็นไร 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 ผมรู้วิธีสู้ ผมรู้วิธีสู้แบบนี้
ยินดีต้อนรับกลับมา
ครับผม
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
นอกก็ดีสิครับ มันมาฮะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
มันน่ะทำเป็น6ดาวซะด้วย เข้มเหรอ ผมอาจจะตายตาหน้านี่ก็ได้นะ ไม่เจออะไรที่น่าสนใจเลยบัฟพับผ่าแย่จริง ดีไวชิลอ่ะ ดีไวชิลใช้ได้นะ แต่
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ผมต้องการพิษ นั่นไงผมเจอด้วย ผมลองดูเล่นๆแล้วกันนะ น่าจะแพ้แหละ แต่ผมไม่มี option อื่น
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ผมคงแพ้แหละครับทุกคน ไม่ต้องกังวล อันนี้ไว้หลังๆ ผมจะเอาไว้ตอกย้ำคนบางคนครับ ที่มันมี ถ้าผมฆ่าคาเลกอสได้ถือว่าผมชนะ โอเคนะ ถ้าผมฆ่ามันได้ถือว่าผมชนะทันที แต่ผมรู้วิธีปราบไอ้เจ้านี่จริงๆนะ <laughs> แต่ตอนนี้น่าจะแพ้แล้วล่ะทุกคน โอเค แหมผมปราบคาเลกอสไม่ได้ อ่ะ การโจมตีเริ่มจะดวงพังละ ตีขวาแน่นอนเลย ถ้าตีซ้ายก็ยังโอเค โอ้โห ขวาให้หน่อยก็ไม่ได้ 6 12 13 14 15 โอเค ไม่เป็นไร คือผมพยายามจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเมอร์ล็อกพิษครับ เพื่อที่จะปราบทีมเขา แต่ว่าถ้าดวงมันไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับ มาขนาดนี้ผมก็ happy ละ ใช้ได้ ยอดเยี่ยมครับผม อย่างที่บอกเลยครับว่าการเล่นเป็น ไอ้ผู้โทสะไอ้ตัวนี้มาก่อนอ่ะ
เมื่อกี้สุดยอด
มันค่อนข้างที่จะทำให้เราปลอดภัยครับที่จะไป
ต่อไปนะ
late game ไง อย่างน้อยต้นเกมอ่ะ stat เรามันมีมากพอที่จะต่อสู้อยู่ละ สบายใจครับเล่นแบบนี้สบายใจมาก เอาละ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนในการเล่นในครั้งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนมากกว่านั้นก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยเพื่อเป็นสมาชิก ผู้สนับสนุนให้กับช่อง PunzaHoney Gaming ของเรากันนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม